สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา และเพื่อนๆ FC ที่รักทุกๆท่าน วันนี้เราสองคนจะมานำเสนอเมนูขนมจีนญวนกันค่ะ เมนูนี้เป็นเมนูที่ทำง่ายที่สุดในโลก แต่แซ่บอีหลีเด้อ วัตถุดิบที่จะใช้ในการทำขนมจีนญวนมีดังนี้ค่ะ ไก่เนื้อ สันคอหมู และหมูสามชั้นค่ะ เส้นขนมจีน ผักสลัด ผักสลัดนำไปล้างน้ำให้สะอาด พริกขี้หนูสวนและพริกขี้หนูจินดาค่ะ นำไปล้างน้ำให้สะอาด กระเทียม นำกระเทียมไปปอกเปลือกเตรียมไว้ก่อนค่ะ มะนาวล้างน้ำให้สะอาดแล้วนำไปคั้นน้ำไว้ นำไก่เนื้อ สันคอหมู และหมูสามชั้นไปล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ เมื่อล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะนำทั้ง3อย่างนี้ไปต้มให้สุก หลังจากที่ต้มสันคอหมู หมูสามชั้น และไก่เนื้อสุกเรียบร้อยแล้ว เราจะนำมาหั่นกันเลยค่ะ หั่นหมูสามชั้น สันคอหมู และไก่เนื้อ ชิ้นขนาดพอคำ จะหั่นชิ้นหนาๆ หรือจะหั่นชิ้นบาง ก็แล้วแต่เราชอบเลยค่ะ หลังจากที่หั่นหมูและไก่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปจะมาทำน้ำจิ้มกันค่ะ นำกระเทียมที่ปอกไว้ใส่ก้นครก ตำแค่พอแหลกๆ หลังจากนั้นให้นำพริกขี้หนูสวนและพริกขี้หนูจินดาใส่ลงไปตำรวมกันค่ะ ตำแหลกๆแค่ประมาณนี้นะคะ แล้วตักใส่ถ้วยค่ะ ตำพริกขี้หนูเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะมาปรุงกันเลยค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บ1ช้อนค่ะ ใส่น้ำปลา4ช้อนค่ะ ใส่น้ำเปล่าต้มสุกลงไป5ช้อนค่ะ ใส่น้ำมะนาวลงไป6ช้อนค่ะ ใส่น้ำปลาเพิ่มอีก4ช้อนค่ะ และใส่น้ำส้มสายชูลงไป1ช้อนค่ะ ใส่น้ำส้มสายชูลงไปเพื่อให้รสชาติกลมกล่อมไม่เปรี้ยวแหลมมะนาวอย่างเดียวค่ะ เมื่อใส่เครื่องปรุงทุกอย่างครบหมดแล้วให้คนไปคนมาแล้วลองชิมดูค่ะว่ารสชาติถูกปากถูกใจหรือยังค่ะ รสชาติยังไม่ได้เราจะเติมมะนาวลงไปนะคะ น้ำจิ้มที่จะทำทานกับขนมจีนญวนรสชาติต้องเข้มข้นจัดจ้าน น้ำจิ้มนี้ทำแบบเดียวกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เสร็จแล้วจ้า เมนูขนมจีนญวน พร้อมเสิร์ฟขึ้นโต๊ะแล้วจ้า นำผักสลัดมาห่อหมูหรือห่อไก่ แล้วราดด้วยน้ำจิ้ม ทานเป็นคำๆคล้ายๆเมี่ยงคำค่ะ แซ่บอีหลีเด้อจ้า ขอทุกๆท่านที่ติดตามและได้เข้ามาดูคลิปนี้ ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ส่วนท่านใดที่เข้ามาดูคลิปนี้ แต่ยังไม่ได้กดติดตาม ขอช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณฟ้าที่ทำให้เฮาได้พ้อกัน ขอบคุณสวรรค์ที่รู้ตนฉันในวันนี้ ใจบ่เคยฮักไผ ยังเฝ้ารอมาหลายปี เจ็บกี่ทีช้ำกี่ที ก็ยังรอเธอเสมอ อยากสิขออายได้บ่ รักษาใจน้องได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่น้องขอ พี่ชายเอ๋ย หากว่าฮักน้องคนนี้ อย่าหนีกันไปอีกเลย อย่าทิ่มกันเหมือนเคย นะ อาย ขอให้ฟ้าลิขิต ขีดให้เฮาไปด้วยกัน ร่วมสร้างฝันวันข้างหน้า ให้ฟ้าสดใส มอบความรักให้เพียงเธอ จะไม่เผลอนอกใจ จะเหน็ดจะเหนื่อยแค่ไหน จับมือฉันไว้นะคนดี โว้ อยากสิขออายได้บ่ รักษาใจน้องได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่น้องขอ พี่ชายเอ๋ย หากว่าฮักน้องคนนี้ อย่าหนีกันไปอีกเลย อย่าทิ่มกันเหมือนเคย ได้